สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟนะครับวันนี้ผมมีคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูคลิปนี้นะ นี่เป็นไงครับเพื่อนๆเท่ไหม คลิปแบบนี้ผมใช้เวลาตัดต่อแค่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับเป็นไงไวปะงงก็ได้ดิทำไมผมตัดได้ไวขนาดนี้เพราะผมมีตัวช่วยดีๆนั่นก็คือแอป Blaze นี่เลยครับเป็นแอปสำหรับตัดต่อคลิปในระยะเวลาสั้นๆนะครับคนที่ไม่มีทักษะในการตัดคลิปหรือว่ามือใหม่สามารถใช้แอปนี้ในการตัดคลิปได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เวลาสั้นๆเท่านั้นเราก็สามารถทำคลิปเท่ๆแบบผมที่ผมทำให้เปิดให้เพื่อนๆดูได้แล้วครับภายในแอปนะครับก็จะมีลูกเล่นให้เราเลือกใช้แบบหลากหลายรูปแบบนะครับ นี่แบบ Free Fire ก็มี โคตรเท่ เป็นไงแบบสลับรูปครับ โหเท่เท่จัดเท่จัด เป็นไงครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปที่ผมให้รับชมเมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเกม Free Fire เนาะแบบหล่อๆเท่ๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเลยดีกว่าว่าแบบสิบวินาทีจริงหรือเปล่าแบบพี่โฟขี้โม้ปะเนี่ยเฮ้ยมันไวเกินนะพี่แบบทำคลิปในระยะเวลาสั้นๆนะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเลยดีกว่าว่าแบบสิบวินาทีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวหาว่าขี้โม้อีกก่อนอื่นก็เลือกเอฟเฟกต์ที่เราจะใช้กันเลยนะครับจากนั้นก็กดไปที่ทำวิดีโอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วก็จะให้เลือกรูปภาพนะครับของผมนี่เลือกสูงสุดได้ห้ารูปนะผมก็ใส่ไปเลยห้ารูป แล้วก็กดยืนยันไปเลยครับ คลิปของเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็จะมีแบบให้ดูก่อนนะครับ หล่อเท่นี่ โอ้ยเท่อะ พอเราทำเสร็จก็กดบันทึกไปเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆดูได้อีกนะครับหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Line หรือว่า Face นะครับสามารถแชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับและผมก็มีอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ที่แนะนำให้เพื่อนใช้กันนะครับนี่เลยเอฟเฟกต์วันสงกรานต์นะครับกระจกวิเศษเอ๋ย
กระจกวิเศษเอ๋ย จงบอกข้าเถิด ใครเป็นนางสงกรานต์งามเลิศที่สุดในปฐพี
เดี๋ยวผมให้ดูเอฟเฟกต์นี้ นี่เป็นไงครับทุกคน ส่วนวิธีการดาวน์โหลดแอป Blaze นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับก่อนอื่นก็เข้าไปใน Play Store ก่อนเลยครับ แล้วก็พิมพ์ไปว่า B L A Z E กดค้นหาไปครับนี่ก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ พอเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็กดเปิดใช้งานได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากทำคลิปเท่ๆก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เลยนะครับหรือว่าอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยครับนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดสายไฮไลท์นะแบบที่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆขอกันเข้ามานะครับโดยที่ผมใส่เสื้อแดงๆซีซั่นซีซั่นไหนวะเป็นแจ็คเก็ตเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับเป็นซีซั่นที่ เอส ห้า เป็นไงหล่อเท่ ผมว่ายังไม่เท่อะ ผมใส่ใส่แบบซีซั่นที่แบบ นี่เป็นไงซีซั่นนี้ดีกว่าซีซั่นนี้ดีกว่า เอส ที่ สี่นะครับใส่เสื้อซีซั่นแรงแดง เอส ที่ สี่เข้าฟรีสไตล์แล้วก็แต่งตัวแบบไฮไลท์ไงหมวก F แล้วก็ผ้าปิดปากมาริโอเน็ตนะครับแล้วก็ใส่หมัดไฟท่าทางที่ผมจะเอาไปก็ประมาณนี้เลยละกันนี่มีตีเป็ดด้วย อัปเดตมาใหม่โซนฟรีสไตล์คราวนี้นะครับ ผมก็ต้อง ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเรลลี่ พี เอส ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับเป็นยิงลมสายไฮไลท์เขาต้องมีอะไรครับทุกคนหลายๆคนคงรู้นะครับ เอฟ เอฟ แล้วก็จุดละกัน <laughs> เฮ้ยตั้งท่ายด้วยเป็นไงเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเกมแล้วก็ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ let's go อ๋อแล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะครับกระเป๋าครับกระเป๋าของขั้นซีซั่นหนึ่ง <laughs> ใส่ไฮไลท์ของจริงเราก็ต้องถือเป็นพวกอะไรดีนะถือถือเป็นพวกคาตานะก็ได้นะเท่ๆดีเพื่อนๆเป็นไงลิงลิงครับลิงครับลิงเข้าไปดีกว่า โอ้ยเก้าคน ห้องแรกเก้าคนเก้าคนซะที่ไหนคนต้องเยอะนี่เฮ้ยมองหน้าอยากมีเรื่องหรืออยากมีลูกเฮ้ย <laughs> ผู้ชายผู้ชายผู้ชายไงแต่ละอกชนกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมองตามองตาก็รู้ ตาก็รู้ใจ ปักธงไหนครับ มองตาก็รู้ใจ เฮ้ยแล้วเขารู้ได้ไงเนี่ยว่าผมมีปักธง นี่เฮ้ยเขามาเป็นคู่เปล่า ปักธงไหนครับ แล้วใครมาย่อให้ผมเนี่ย ยิงลม เอฟ เอฟ เยสเยส เฮ้ยเท่เกินดูดูดูเป็นไงเขามี เอ เค มังกือ เขามี เอ เค มังกือครับทุกคนแต่ผม สกาสกาครับสกา โชว์ของหน่อยโชว์ของหน่อยนี่พี่เขาก็มีเฮ้ยเขาเกตครับเขามี เอ็ม พี วัดเดอะแมว เอ็ม พี บ้างครับ เอ็ม พี บ้างครับผมก็มีพนมมือสิบนิ้วพนมมือ <laughs> พี่เขาก็มีพี่เสื้อขาวก็มี เฮ้ยเขามีวิดพื้นด้วยทุกคน เฮ้ยตึงเกินห้องนี้ นี่ ไปครับทุกคน อย่ารอช้า เย็ดเฮ้ย add มาเลยใคร add มาไม่ใช่คนนี้ อีกคนหนึ่ง อ๋อแฟนเสือเหมือนกันคนนี้แฟนกันปะเนี่ยถามเขาก่อน แฟนกันปะเนี่ย แฟนกันปะเนี่ยนี่น่าจะแฟนกันดูจากทรงแล้วเฮ้ยแต่คนนี้ หล่อเท่ก๊อต คือใคร เมียครับโอเค number one รู้เรื่องครับแต่ไม่เป็นไรแฟนเขาก็เหมือนแฟนเราแฟนเขาก็เหมือนแฟนเราครับทุกคน <laughs> เขาเขาไปอยู่หลังแฟนละแฟนเขาก็เหมือน แฟน เรา <laughs> ไปแล้วไปแล้วหนูเขาไปดูเขาไปดูมวยแล้ว ผมบอดนะใครใคร add มาใคร add มาเดี๋ยวไปห้องต่อไปดีกว่าครับทุกคน โอ้โห ดูนี่ครับ สายไฮไลท์ นี่มีการมาดูผมเฮ้ยเขาวิ่งมาพร้อมกันสามคนเลย นี่ มีกดท่า ท่าขั้นซีซั่นนี้ด้วย โชว์ เอ เค มังกรไปหนึ่งที นี่ เอ เค มังกรน้อยแดงเหมือนกัน ผมก็แดงครับผมก็แดง ผมก็แดงครับ ผมก็แดงครับเดี๋ยวขอดูพี่เขาก่อนนะชื่ออะไร แฟนอะไรไม่รู้ มีคนแอดมาไก่แจ้ฮ่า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 ผม แดง เมื่อ วานนี้ครับ แต่วันนี้ผมแกน ดูตำนานเขาคุยกัน แต่ วันนี้ผมแกน นี่ เท่เกินเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยแคนเสืออีกละ เย็ดเย็ด ผมขอดูก่อนมีใครบ้างเฮ้ยมีแคนเสืออีกแล้ว ตึงเกินเป็นไงคนเยอะผมบอกแล้วพี่คนบักอีกแล้วเห็นไหมทุกคนสังเกตตรงรอดชีวิต เวอร์ ผมมีท่าอะไรบ้างล่ะผมมีท่า สกาสกาโชว์ไปก่อนโชว์ไปก่อนโชว์ของหน่อยละกัน เอ็ม พี เอ็ม พี เท่ไหมครับ เท่ไหมครับ <laughs> ตึงกว่า เขาคือใคร ปักอีกปักอีกได้ครับปักไปอีกครับอีกรอบหนึ่ง ยิงไม่โดนคนครับ ยิงลม <laughs> ดูใครหัวใหญ่ <laughs> โอ้โหหัวโคตรใหญ่ คนดังปะ ยิงลม F F กูดู โอ้ ไม่ หัวผม หัวโตโต กี่บาทเนี่ยกิโลกี่บาทเนี่ยทุกคน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปคนมันเยอะคนมันเยอะ ที่ผมสังเกตนะครับแบบแต่งตัวแบบไฮไลท์ก็จะมีคนแบบเดินมาหาตลอดเลยนะหลายๆห้องที่ผมสุ่มมานะบางช็อตอาจจะไม่ได้ตัดลงไปให้ดูด้วยนะครับแต่ส่วนมากก็คนก็วิ่งมาดูไงโอเคมากือกันเลยครับนี่หล่อเท่เฮ้ย โอ้ยมีคนชวนไปต่อย เขาน่าจะชวนทั้งห้องนะไอไอชวนแบบเนี้ยตามหาหวานใจแต่ผมมีแต่หวานเย็นนะป่ะในตู้เย็น เฮ้ย เฮ้ย เอ็ม พี ครับ เอ็ม พี เจออีกเขาเขาเจอผมอีกห้องที่แล้วปะเนี่ยคนเนี้ยใช่ปะอ๋อ เสือโมอาฮิ <laughs> เสือเอาชื่อเขาแบบนั้น ปักธงครับได้ครับ ไล่ อีกรอบ นี่ นี่สาวๆเห็นไหมเห็นสาวเสื้อแดงไหม คนเดิมตามเมื่อกี้แปลว่าเขากดชนกับผมแน่เลยตึงครับพี่ชาย เยสเยสเยส ยิงยิงลม เฮ้ยใครมาปาดคอใส่ผมข้างหลัง ยิงลมครับ ยิงลม ตัวตึง <laughs> เอฟ ซี ครับขอบคุณครับผมนี่แหละยิงลม <laughs> ใครวะไม่รู้จัก ยิงลม เอฟ เอฟ ผมผมตั้งไปอย่างนั้นแหละถ่ายถ่ายแรงกันถ่ายแรงกัน เดี๋ยวสาวๆไม่เห็น ไง นี่ น้ำมัวออกเอ้ยเอ้ย ต้องต้องคนนี้เลยเอ้ยก็ต้องควบสองเลยผมอะ <laughs> สาวๆ ซึม เอ้า อะไรงี้ <laughs> ขอดูกันหัวเราะ <laughs> บัวเมียเจมเอ้าเขามีแฟนแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแฟนแฟนเขาไม่น่าจะรู้เยเฮดเยเฮดปาดคอได้คนนี้ ตึงเกิน เอฟ ซี ขอบคุณครับป้าเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน ห้าคน ไม่จินตลาเนี่ยคนเนี้ยเห็นไหมเดี๋ยวจากการใส่แว่นของเขาดิทุกคน บอกรักไปเลยผมมันคนตรงๆรักนะครับนี่เฮ้ยใครมันแย่งผมเนี่ยเฮ้ยคนนี้ต่อคนนี้ต่อเขาแต่งแต่งทรงผมเหมือนกันไง <laughs> รักนะครับ เอาออกเลยคนนั้น เฮ้ย แบบนี้หมายความว่าไง นี่ เอ เค มังกรครับ โอ้ เอ เค มังกรตลอดเลยนะ อยู่ใกล้มือไง <laughs> หรือเปล่า ปกติผมก็กดอย่างนี้แหละนี่แล้วก็สกาครับโชว์ไปหนึ่งที นี่หล่อเท่หนุ่มๆตึมสาวๆตึม ถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรง เดี๋ยวไม่หล่อเกิน เอ็ม พี ครับ เอ็ม พี ครับ ใครมายืนบนหัวผมเนี่ย เฮ้ยให้หัวใจด้วย สายเหลืองปะเนี่ยสายเหลืองปะเนี่ย เขาจะทำอะไรอ่ะข้างบนหัว จะเอาผมลอยหรือไง ตีเป็ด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 ครับทุกคน เท่ไหม <laughs> ขอมาก็จัดไปครับ อี พี นี้ สำหรับแต่งตัวใส่ไฮไลท์อาจจะไม่ได้ปลอมเป็นใครปลอมเป็นพี่ปื้มหรือว่าปลอมเป็นอะไรเพราะผมยังไม่ได้ขออนุญาตเขานะถ้าผมจะทำผมก็ต้องขออนุญาตก่อนโอเคไปห้องต่อไปครับ ห้องนี้เฮ้ยอย่าบอกว่ามีแค่สองคน ตีเป็ดไปก่อนเลยครับ เฮ้ยคนนั้น ตกใจ นึกว่าพี่คนนั้น มีคนเขาแต่งตัวแบบนี้อ่ะผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร เฮ้ยดูท่าวิ่งเขาดิอ๋อเขาทำอย่างนี้เหรอ ง้างระเบิดแล้วก็วิ่งอย่างนี้เหรอเอเคมังกือครับ เออ step step แรก step แรก step แรก step ที่สองก็ เอ็ม พี ก่อนเลยละกัน <laughs> ขอ เอ็ม พี ก่อนหน่อย ก่อนหน่อยเฮ้ยทำไมผมลืมตลอดเลย ใครไปมุดเนอะนูนูนูคนหลังไปมุด แหมมีคนเดินมาสังเกต สังเกต สังเกต สังเกต
ดูด้วยในกระเป๋านี่พกอะไร สังเกต สังเกต อ่ะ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  มาคูมีปูนพอโบไอ้สัส
เขาเขาคือ ดี เอ็ม ทาโร่ เฮ้ย เฮ้ย แต่งตัวเหมือนกัน นี่เอาเขาเอาลิงมาได้ เดี๋ยวผมโชว์ลิงเข้าไปหนึ่งที น่าจะงง เฮ้ย เดี๋ยวผมขึ้นมาแล้วผมปักธงเลย ถ้าเขาขึ้นตอนไหนผมก็ปักตอนนั้นเลยนะ อ่า ยังลิงอยู่ ยังลิงอยู่ เฮ้ย เข้ามาซ้อนกัน ไอ้คนนั้นมุด นี่ ลิง ลิง ผมก็ลิง คุณก็ลิง แต่ผมหน้าไม่ลิง แต่คุณหน้าลิง คุณคนเนี้ย คุณคุณมีหน้าลิงด้วยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย หน้ากากสีแดงติดตัวละครลิงมานะครับ ตัวแบก ใครแอดมา ถ่ายแรงก่อน ถ่ายแรงก่อน เดี๋ยวไม่รอ นี่ ยิงลม ยิงลม เห็นไหม เห็นไหม สังเกต สังเกต เฮ้ย เขาจะโยนใส่ผมมาทุกคน สกา เอ็กแปด เยสเยสเยสเท่ไหม เท่ไหม เท่ไหม ขอคำตอบ เท่เนี่ยกำลังจะบอกว่าคำตอบมีเพียงแค่หนึ่งเดียวครับ เท่กับไม่เท่ ถามเขาถามเขากัน เท่ไหม นี่ตบมือให้ โอเค รู้เรื่อง รู้ รู้กัน รู้กัน เล่นด้วยได้ไหม ได้ แอดมา ห้าห้าสี่สี่ เอ้า ไม่ต้องให้ ยู ไอ ดี ผมก็ลืม เดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่แล้ว <laughs> ยู ไอ ดี ไม่ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรละ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ซีโฟขอตัวลาไปก่อน แล้วทุกคน บ๊ายบาย จุ๊บๆ มาเดี๋ยวขอดูชื่อ อ่ะสองคนนี้นะครับ ตัวแบกกับ โซแซดอะไรเนี่ย บ๊ายบาย ไปแล้ว